วันนี้ป้าแนนเจอเด็ก alert มาก ลิซ่า Say loud, listen, love me loud, listen, love me, call me loud, listen, love me loud, listen, love me.
สวัสดีค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ อี พี นี้เนญ่าขอพูดจะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่แถวๆบ้านเนญ่านี่เองค่ะ เป็นร้านเล็กๆง่ายๆนะคะ สบายๆ เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มกันค่ะ อ่า แก้วนี้เป็นเมนูกาแฟของป้าแนนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเนญ่าจะสั่งอะไร
ใช่ค่ะ เห็นนมไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นรูปไหม
เห็นค่ะ
และหนูก็อีกข้างนึงนะหนึ่งสองสามเอาไปเลยค่ะ ทะเด้
อร่อยมากเลย เป็นเมนูสำหรับเด็ก
เมนูนี้ชื่ออะไรนะคะ
ทอฟฟี่นัทนมสด เป็นเมนูสลับของเด็กนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะหนูจะเจมค่ะ
อืม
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 อร่อยมากเลย
อ่าชื่นใจไหม
จริงๆไหนป้าเนยลองกินของป้าเนยซีอร่อยไหม
อ่ะได้ค่ะ
ลองกินสิ อร่อยไหมคะ
อืม
ใช่เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเลย อร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมอร่อยเนาะ อืม เดี๋ยวป้าแนนขอป้าแนนชิมของหนูบ้างได้ไหม
ผู้ใหญ่ก็มา ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็มาได้ เด็กก็มาก็
อืม
ก็ใครเป็นของผู้ใหญ่ส่วน
อืม
นมอันนี้นะคะ ก็เป็นของเด็กนะคะ
เมนูเด็กอร่อยมากเลยอ่ะ ฮะ อะไรนะ เขาเรียกเขาเรียกนมอะไรนะคะพี่
ทอฟฟี่นัทนมสด
ทอฟฟี่นัท
หมดแล้วน้องพี่นัทอร่อยจัง
อืม เนื้อของหนูอร่อยอ่ะป้าแนนขอขโมยกินได้ไหม ได้ไหม
แต่อยากกินหมดนะ
ร้านนี้ชื่อว่าคลั่งพืชคาเฟ่นะคะ มีทั้งเมนูกาแฟแล้วก็เมนูนมสำหรับเด็กด้วยค่ะ ทางมาร้านจะลึกลับนิดนึงนะคะ พี่เขาบอกว่าคนจะมาต้องตั้งใจมาจริงๆค่ะ ตอนนี้คุณนายเนย่าอยากจะถ่ายรูปแล้วค่ะ เราไปถ่ายรูปให้นางกันนะคะ
วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ